โอเค นั่งนั่งเงียบไปกี่ทีไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเคมา stream เลยดีกว่าพอดีมันมีหลายเรื่องที่แบบว่านี่นะน่าคิดเนาะ อย่างแรกคือ สั่งของมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะสวัสดีคุณ A4 ด้วยแล้วกันก็ บอกว่ามาทันต้นไลฟ์ด้วยใช่ไหม เอาจริงตอนแรกวันนี้ว่าจะมา stream สักช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะแต่ไม่รู้ทำไมอยู่ๆแม่งชะตากรรมไม่ให้ตื่นตอนช่วงบ่ายโมงเนาะ ไม่เข้าใจอ่ะตอนที่วันนี้แม่งก็ไม่ได้นอน นอนเด็ดนอนแต่เช้านะแม่งสึกนอนสายอ่ะตื่นทีก็บ่ายอ่ะ นี่เขาเรียกว่านอนไม่เต็มอิ่มแท้ทรูเลยอ่ะ ประมาณนั้น โอเค วันนี้มีอะไรบ้างเนาะ แคมเปญ collabo กับรีโอสเหรอไอ้ตายเหอะไอเกมบ้าที่เราเข้าไปได้เนี่ยนะ ยังอุตส่าห์ collabo ได้เนาะ ซึ่งเงื่อนไขหลักๆก็ ไม่มีอะไรมากเนาะแค่เล่นเกมฝั่งนั้นถึงเวล6ก็พอเนาะ ประมาณนั้น อีเวนต์ใหม่ ดูทรงแล้วเป็นอีเวนต์ปั่นแต้มแหละ ประมาณนั้นอีเวนต์ทรงกวาดล้างอะ แล้วก็อีเวนต์มังกรอีเวนต์สัตว์เทพมังกรเนาะ ประมาณนั้นเทพมารโมแลกกลับมาแล้วอ๋อครับ โอเคโมแลก หาเวลา แก้จุดอ่อนไม่ได้สักทีบอสโมแลกเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนนี้ก็อีเวนต์ไปแล้วเนาะ แล้วก็กาชาตัวละครยอดนิยมเนาะในช่วงนี้ ประมาณนั้นแล้วกัน มีวัน3เซตด้วยกัน ตามนั้น มีเป็นรูปสเต็ปเลยเนี่ย เอาเถอะ ตั้งแต่ผู้เล่นไม่คัดสรรอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนั้นแหละ กาชาฮาโลวีน rerun เนาะ ฮาโลวีน rerun ฮาโลวีน1ฮาโลวีน2ฮาโลวีน2แพ็กเกจฮาโลวีนอ๋อ แล้วก็แพ็กเกจ rank up เนาะใครยังไม่ได้เติมก็จัดกันได้นะกลับมาแล้ว โอเคปรับในหมวดหน้าอัพเวลตัวละครปรับยังไงเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะวันนี้ บอกเลยว่าค่อนข้างจะดูดีนะปรับในส่วนหน้าอัพเวลตัวละครนะ แต่ก็อาจจะมึนๆนิดนึงนะเพราะว่าเกมแม่งก็เปิดมา10 ปีแล้วเพิ่งจะอัปเดตเลย <laughs> มีความมึนเล็กน้อยอ่ะ แล้วก็อัปเดต quest ตัวละครเนาะ ประมาณนั้น quest ตัวละครเปลี่ยนสีข้างหลังพื้นหลัง นู่นนี่นั่นโอเคแล้วก็ปรับ แล้วก็แก้ bug ชดเชยเพชร1 เม็ดเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เอาว่าพาไปดูก่อนดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะไอ้ระบบ เนี่ย ระบบ เรียกว่าในส่วนหน้าอัพเวลตัวละครอะบอกเลยว่าค่อนข้างจะดูดีนะ เพราะปกติเราเข้าไปหน้าอัพเวลตัวละครหน้าจอมันจะ clean ใช่ไหมเนี่ย มันจะ clean มันจะไม่มีตรงสี ฟ้าโผล่มานะแต่หลังอัปเดตรอบนี้คือมันจะมีสีตรงสีฟ้าโผล่มาเนาะซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะทำอะไรกับตัวละครได้เนาะไม่ว่าจะเป็นอัพเวลตัวละคร เนี่ย จิ้มไปมันก็จะรัดมาให้เราเลยเนาะ รัดมาให้เราอัพเวลเลยอะ ประมาณนั้น แต่น่าเสียดายตอนออกแม่งไม่กลับไปที่หน้าตัวละครนะ <laughs> เศร้าเลย ก็จิ้มเอาแล้วกัน ถือว่าเป็นปุ่มลัดเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ถามว่าจับลงเตียงเลยได้ไหมนี่เนี่ย <laughs> จับลงเตียงเลยได้ไหมเลยเนี่ยเดี๋ยว เราบังเอิญมานี่พอดีเลย ให้เราเอาเป็นว่าจิ้มไปที่ตัวละครแล้วก็เลือก หัวข้อเมื่อกี้นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวกลับมาก่อน เนี่ยอ่ะผิดหน้าโทษ เนี่ยไอหัวข้อที่2เห็นไหมที่เป็นรูปเพชรหรือรูปวายอ่ะนั่นแหละ ปั่นความสัมพันธ์แล้วก็ไอ้นี่เนาะจับลงเตียงว่าไปงั้น ส่วนหัวข้อที่3ก็เป็นหน้าจอรัดไปอัพจุติเนาะ ประมาณนั้นแล้วกันก็ถือว่าเป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะ ที่ตูรู้สึกว่าทำไมไม่อัพมาตั้งแต่แรกวะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเราว่าเราไปเล่นอีเวนต์ดีกว่า เล่นอีเวนต์ดีกว่าอ้าวเกมค้าง มีแววเกมเด้งเงี้ยเลย อ๋อยัง เกือบแล้ว ปะเราไปเล่นอีเวนต์กันดีกว่า อีเวนต์รอบนี้น่าจะเป็นทรงแบบว่านี่เนาะเก็บแต้ม ไม่ดิ เป็นอีเวนต์แนวกวาดล้างอ่ะคือแบบว่ายิ่งเราฆ่าศัตรูเยอะก็อันนี้เนาะเก็บสถิติวนไป ส่วนตัวละครฟรีรอบนี้ก็เป็นคลาสโคลอสซัสเนาะ เป็นตัวละครยักษ์ นะ ประมาณนั้น ไอวันนี้ที่บอกว่าเรื่อง มีคนส่งของก็ยังไงล่ะ สั่งคอมมาใหม่แล้ว สั่งคอมมาใหม่แล้วประเด็นคือ SSD แม่งมาก่อนน่ะ SSD แม่งมาส่งถึงก่อนน่ะ บอกว่าคอมมันยังไม่มาเลยอ่ะ งงค่อนข้างจะมึนๆหน่อยนะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าหลัง stream นี้ไปคอมอาจ จะส่งมาถึงบ้านเลยก็ได้มั้งแต่ปัญหาของจีอย่างหนึ่งคือตูไม่ได้สั่ง power supply ไม่ใช่ USP มาวะ เผื่อกรณีไฟดับอย่างเงี้ย จะว่าไปตั้งแต่จีใช้ ตั้งแต่เล่นคอมตัวเก่ามากี่ปีก็ไม่รู้เนี่ยก็ไม่มี USP นะ ก็ กำลังคิดอยู่ว่ามันจะเป็นต้องซื้อมาเผื่อสำรองไฟไหมเนาะ กรณีกันไฟกระชากไฟดับอะไรเงี้ย ประมาณนั้น โอเค อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะให้เราเลือกดับยากสุดเลยถ้าเล่นไหวนะ เป็นอีเวนต์แนวแบบว่านี่แหละกวาดล้างตีมอนให้ครบตามที่กำหนดเนาะ ซึ่งทีมที่คุณยีใช้ก็ทีม auto แล้วกันเนาะทีมเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนฉายาของชายด้วยอันนี้ไม่ใช้งาฉายางูไม่ใช่เลย ตีงูเล็ก เราเปลี่ยนเป็นงู เปลี่ยนเป็นงูใหญ่หรือไม่ก็ ฉายานี้ก็ได้เนาะ เอาว่าแล้วแต่ชอบแหละ ไม่ได้เอาทีมนี้จริงดีทีมนี้ลงจริงๆเลย ไอ้ทีมนี้ก็ได้แหละแหม ไอเรื่องคอมนี่ตอนแรกว่าจะวางแผนซื้อประมาณช่วง มิถุนากรกฎานะ แต่ยังว่าแหละโลภ วันนี้ อยู่ๆมีความโลภเข้าแทรกอะ พูดไปมันเหมือนเบียวๆนะไม่ใช่หรอก พี่ว่าไงดีเนาะ มีอยู่ทีมเดียวเหรอ <laughs> ก็นะสำหรับคุณนี่มีทีมเดียวแล้วแหละทีมจักรวรรดิอะอันนี้เป็นทีม auto ลงคอนเทนต์นี้โดยเฉพาะนะ แต่ว่าปล่อย auto สบายๆไปเลย สบายๆเลยอะ แต่เล่นจริงสบายไม่ค่อยว่ากันอีกทีนะ นี่อะวางอันเทียไว้ก่อน ก็ไม่ค้าอะวางเอกตี้ไว้ด้วย แทนที่กูจะวาง เดี๋ยว แล้วก็แหละ โอ๊ยก็ว่าทำไม HP ลดมันลดอ๋อ แบบทะเลทรายไงเดี๋ยววางตัวฮิวไว้ก่อน จำเป็นนะเนี่ย โอเคว่ากันอีกที อันนี้สำคัญนะน้องหัวชมพูเดี๋ยวถ้าใครไม่มีน้องหัวชมพูนี่สามารถวาง เลโอน่าแทนได้เนาะ แต่หลังมาใช้ตัวละครนี้แทนเลโอน่าแล้ว เพราะว่ามีผลทำให้ตัวละครแบบว่ายังไงล่ะ ฮิว auto ทุกคนอ่ะ ประมาณนั้นเนาะสำคัญ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะใช้ อย่างที่บอกไปใช้เร็วล่า เร็วล่าเนาะ เร็วหน้ามันอีกคนหนึ่งไง โอเค auto start ตอนนี้มี5 คนไหมเนาะ ไม่เป็นไร วางไว้ก่อน น่าจะชิวๆหรือมั้งแบบเนี้ย โอเค พี่เบงก็บอกโจมเยอะจัง ยังไงมัมมี่มีจักระ มีอะไรวงอะไรอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ย เมื่อกี้เกี่ยวเล่นจักระไง เอ๊ะอ่ะวางไป อ๋อ ไอวงนี้ไม่มีอะไรมากนะถ้ามัมมี่ตุยก็ตุยนั่นแหละ ทำไมเมื่อกี้เหมือนเห็นมัมมี่มันชุบรอบหนึ่งอ๋อโอเคโอเค ก็คือถ้ามันตุยรอบแรกมันจะนี่เนาะ ถูกชุบแล้วก็มีวงอะไรอยู่ข้างหลังด้วยไง อ๋อ ทำวงนิดเดียวอ๋อตอนแรกมันวงนิดเดียวโอเคโอเค เป็นงั้นไป ตอนนี้เราคิดอยู่ว่าเอา อัสวัตช่วยน้ำมาลงดีไหมวะ เอาลงก็ดีไม่ลงก็ไม่เป็นไร ลงเถอะ ข้อดีคือนางตีแรงข้อเสียคือแม่งกินคอร์สโคตรเยอะเลยอะ <laughs> ทีนี้ชิวๆหรอมั้งนะ มัมมี่ตัวไหนมีวงนี่คือมันชุบได้อีกรอบหนึ่งเนาะ ต้องระวังไหม ดูไปก่อน แล้วอย่างนั้นเราก็ปล่อยชิวเลยอะ นอนไปทำอย่างอื่นรอ <laughs> ประมาณนั้น ใช่เลย หมาไม่เห่าอะไรของมันเนาะ ตัวที ช่วงนี้ก็ นอกจาก Aigis มีเกมอะไรอัปเดตอีกเนาะ ไม่มีนะ เฮ้ยอีกเกมหนึ่งทวิงเกิลก็เพิ่งประกาศตัวละครใหม่ไปเนาะตอนแรกมาแต่เงาแต่พอรูปเต็มมาเท่าไหร่ไม่โคตรสยิวเลย <laughs> ว่ากันตามตรงไม่สยิวจัด คือนางใส่ชุดขาวมาก ขาวแบบยังไงล่ะ คือแบบว่าท่อนล่างนี่คือว่าคุณนึกว่าไม่ใส่อ่ะ <coughs> เอาเถอะเดี๋ยวกาชาพวกนี้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ แต่ตู้นี้แต่ซึ่งว่าตู้นี้คุณเจียดไม่เปิดนะอาจไปแบบว่าไงล่ะเอาไปทุเรียนแรกเนาะ แต่ไม่ทุเรียนไม่พอนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ และอย่างหนึ่งที่บ่นก็คือช่วงนี้มีโคโลโบกับลีโอสเนาะ ปัญหาคือกูเข้าเล่นไม่ได้กูต้องทำไงล่ะทีนี้ ค่อนข้างจะแบบว่า เศร้านะ อุตส่าห์มีโคโลโบทั้งทีเราไปแวะเกมอีกเกมไม่ได้อะ ไม่รู้สาเหตุว่าเกมมันบังคับให้เราต่อ VPN เล่นไหมเพราะว่าเคยต่อ VPN เข้าแล้วแม่งไม่ได้อะ <laughs> เขาเล่นไม่ได้อะ เห็นบางคนเขาเล่นได้อยู่นะก็ไม่รู้แหละสาเหตุมาจากไหนเนาะ ประมาณนั้น โอเคกลับมาแล้วอยู่ๆมามันก็โผล่กันเฉยเลย เฮ้ยนี่มันนอน ใช่ไหม โอเคนอนถูกแล้ว <coughs> เป็นไปได้ที่หาตัวละครมาวางดักไว้สักหน่อยนะ อันนี้คุณจีปล่อยช่องโหว่ไว้เยอะดับหนึ่งเลยเนี่ยจะว่าไปอ่ะ เผื่อมันมีหมอนหนอนมาตัวมาซิกแซกไง <laughs> ว่าไปไง อย่างน้อยก็ไม่อึดมากเท่าไหร่มั้ง มั้งนะ ดีนะไม่มีหนอนตัวไหนซิกแซกอ่ะคือวิ่งเป็นเส้นตรงอย่างเดียวเลย อ้าวมีซิกแซกแล้วหนึ่ง <laughs> มันไม่มีวงนี่มีแต่ตัวเล็กกับตัวใหญ่เนาะไม่มีตัวอื่นเฮ้ยจระเข้เริ่มมีวงแล้วอะ <laughs> โอเค กำลังทักเลยว่ามันมีนอกจากตัวเล็กตัวใหญ่แล้วไม่มีตัวอื่นแล้วมีวงอะ พีเคก็มีวงเหมือนกันนะ <laughs> เราว่าเราลืมอะไรบางอย่างเลยเนี่ยไปกลางอาณาเขต เผื่อกรณีฉุกเฉินน่ะ ไป โอ้โหจินนี่ ตีไม่เข้าเลยนะจินนี่แพ้อะไรเนาะ โอเค ตีตัวกลางก็ถือว่าจบก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะ ตัวกลางนี่ โจเป็นอารินก็ไม่น่าใช่โจซินแบทก็ไม่เชิง ต่อเล่น เป็นตัวละครเป็น ABC ตัวนี้เหรอมั้งหัวหน้าโจร ชื่ออ่านแบบมั่วๆนะอาจจะเป็นหัวหน้าโจรก็เป็นได้ ว่าไปงั้น ไอเรานี่ก็ไปเรื่อยจริงแหละ อีเวนต์ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถามว่าชิลไหม ชิล ยกเว้นตอนที่แบบว่าจินนี่โผล่มาน่ะเริ่มไม่ชิลแล้ว ประมาณนี้แล้วกันเป็นอีเวนท์ที่แบบว่าหาเวลาลงมาเล่นลงเล่นขำๆได้เนาะแต่ว่า ซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถือว่าฟาร์มเอาไอ้เม็ดเขียวๆไว้เปิดตู้นี่เนาะ ตู้มินิกาชาอีเวนต์รอบเนี้ย ประมาณนั้น เผื่อใครสนใจเจนะ อ่ะเอาว่ามาพูดถึงหมวดกาชาบ้างดีกว่า รอบนี้ก็มีตัวละครใหม่มาเหมือนกันนะซึ่ง ชุดนางแม่งรู้ว่าบิวมาก แม่งเลยทำไมช่วงนี้ตัวละครแม่งแต่งตัวว่าบิวเยอะจังวะ ตอนบนนี่คือจะเห็นแล้วเนี่ย หวังว่าตูจะไม่บินเพราะรูปนี้ละมั้ง ความสามารถนี่ก็ยังไงล่ะ ช่างมันเลย <laughs> มันเยอะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะตัวละครนี้แค่5 ดาวเนาะเราก็อยากได้ด้วยสิเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอ่ะ ตัวที่เหลือก็เป็นตัว6 ดาว rate up เนาะ ประมาณนั้น ถามว่ามีงบเปิดไหมไม่มีหรอกแม่งหมดไปกับตู้จักรวรรดิหมดละ ผมต้องข้ามไปก่อนละช่วงนี้เนาะ โอเค เอาว่าเปิดอันนี้ขำๆก่อนแล้วกันเนาะเอาตัวฟรีไว้รอบเนี้ย โอเค แม่การันตีพอดี อย่างที่บอกไปนางเป็นคัดคอรัสซัสเนาะก็คือคนแยก โอ้ได้ fairy skill มาเพียบเลยเนี่ย fairy ลุงแหละ ที่ติดปากเป็นสมัยตอนเล่นใหม่ๆอ่ะ คุณจะให้เราการันตีอย่างเดียวเลยเนี่ย จะว่าไป GB นี่เมื่อไหร่จะมี GB เวอร์ชันนี้ เวอร์ชัน New Gen ลงตู้สักทีเนี่ย หรือว่ามี New Gen ลงตู้แล้วแต่ว่าจีไม่รู้อะ อะไรคนจะสงสัยว่า Fairy New Gen คืออะไรเหรอก็พวก Fairy ตัวละครชายเงี้ย เอ้ไม่ใช่ Fairy GB พวก GB ตัวละครชายอ่ะ มันลงตู้หรือยังวะ ไม่ชัวร์นะ มันก็หลากหลายชื่อซะเหลือเกินอะ จำไม่ได้ เอาว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับอีเวนต์รอบนี้ก็อีเวนต์ก็มาเปิดกาชาเม็ดเขียวๆนี่แหละ ประมาณนั้นแล้วกัน โอเค เอาว่า stream นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้ดูก่อนว่าพัสดุคอมใหม่มันจะมาไหมเนี่ย ถ้ามาก็โอเคแหละแต่ปัญหาคุณจีก็คือคุณจีไม่มีนี่ไง UPS หรือไฟสำรองเนาะเพราะฉะนั้นเวลาวันไหนไฟดับนี่ก็รับความเสี่ยงเอาอะ ว่ากันตามตรงกันเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ เจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นเรื่อยเปื่อยนะ ถ้าสมมติว่าคอมมันมาก็อาจจะมา test คอมใหม่อะนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันไปละ